สวัสดีครับผมเสพเปตรานะครับวันนี้ผม พามาดูเหรียญ1บาทนะครับ2บาทนะครับ5บาทและ10บาทนะครับ ตั้งแต่ปี2530นะครับ ถึงปี2559นะครับแล้วก็มีเหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่านะครับ3เหรียญนะครับ มีอีกเยอะครับแต่วันนี้มาลงให้ดูแค่3เหรียญนะครับ มีปี2520นะครับปี2517และปี2525นะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญตราทุดแล้วก็จะเป็นเหรียญเรือหงส์นะครับ จากนั้นก็เป็น เหรียญบาทนะครับ กับเหรียญ5บาทนะครับปี30นะครับ ปี31นะครับ นี้ปี2539นะครับมีตั้งแต่เหรียญ1บาทนะครับเหรียญ5บาทแล้วก็เหรียญ10บาทนะครับ แล้วก็เหรียญเป็น25สตางค์นะครับ ปี2539นะครับ มี40นะครับ40มี1บาทกับปี10บาทนะครับเหรียญ5บาทหายากนะครับ5บาท ปี40นะครับ ส่วนปี41นะครับ ปี41นะครับมี เหรียญ1บาทนะครับกับเหรียญ5บาทปี41นี้เหรียญ5บาทติดอยู่อันดับนะครับ ผลิตประมาณ7ล้านเหรียญนะครับ7,863,000เหรียญนะครับเหรียญ5บาท อยู่ติดอยู่อันดับ4และอันดับ5นะครับ41นะครับ42นะครับ46ยังไม่มีนะครับยังหายากนะครับ ท้องตลาดอาจจะเจออยู่บ้างนะครับแต่ผมยังไม่ได้มานะครับ ส่วนปี45นะครับ ติดอันดับนะครับเหรียญ5นะครับผลิตอยู่ประมาณ29ล้านเหรียญนะครับ610,500เหรียญนะครับเหรียญ5นะครับติดอันดับนะครับ ส่วนเหรียญ10ถ้าเป็นเหรียญ10ใหม่ก็ติดอันดับนะครับปี2500ครับ45นะครับ17นะครับ18 19นะครับ18นี่เหรียญ2บาทนะครับ นี่เหรียญ2บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากเหมือนกันครับ เหรียญ2บาทปี18นะครับผลิตประมาณ นะครับ4ล้านเหรียญนะครับ ส่วนปี49นะครับ49ผลิตประมาณ128ล้านเหรียญนะครับ49นะครับ ส่วนปี50นะครับ ข้อมูลบอกว่าผลิตประมาณ267นะครับล้านเหรียญนะครับ67กว่าล้านเหรียญนะครับแต่ทำไมไม่มีนะครับท้องตลาดหาได้น้อยมากนะครับผมได้มาเหรียญเดียวนะครับ นั่นก็มี51นะครับ51นะครับเหรียญ10ก็ติดอันดับ ที่10นะครับ ส่วนเหรียญ5กับ51นี้ติดอันดับที่4นะครับ ผลิตประมาณ6ล้านเหรียญนะครับ51นะครับ51มี2บล็อกครับ นะครับ ปี51นะครับ นี้เป็นบล็อกแรกนะครับบล็อกหนานะครับ ปี51นะครับ ปี51นะครับ ส่วนจะเป็น อันนี้บล็อกบางนะครับ บล็อกบางนะครับ จะแตกต่างนะครับ มีบล็อกใหม่กับบล็อกเก่านะครับ เหรียญปี 2551 นะครับ ผลิตประมาณ 6 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ปี 52 นะครับ ส่วนปี 53 นะครับติดอยู่อันดับ 3 นะครับของเหรียญหายากนะครับเหรียญ5นะครับผมมีเยอะนะครับ รู้สึกว่าปี 53 จะมีอยู่ 3-4 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นปี 53 หมดเลยนะครับ นะครับ ปี 53 นะครับปี 53 นี่ผลิตประมาณ 2,903,000 เหรียญนะครับ เหรียญปี 53 นะครับ เหรียญ10นะครับเหรียญ10ยังไม่มีนะครับยังหาไม่ได้ นะครับแล้วก็ปี 54 นะครับมีเหรียญ2บาทด้วยนะครับ ปี 55 นะครับ 56 นะครับ 57 58 นะครับ59เหรียญ2บาทยังไม่เจอนะครับ เจอแต่เหรียญบาทเหรียญ5แล้วก็เหรียญ10นะครับ ปี 59 นะครับ นะครับ ครับวันนี้ผมมีแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเหรียญ ใหม่ๆมาลงนะครับเดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวมาลงให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ นะครับอย่าลืมโปรดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ